Skin เมก skin เคทเดนสัน แล้วก็ skin เฟิงหมินนะครับผม มีคาถาอะไรมาสุ่มนะผม การันตีอยู่ที่ 6,000 เซลออร่าผมคิดว่าผมจะดวงซวยแบบนั้นไหมล่ะ อยากควักลูกกระตาไปล้างกู คุย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BG Studio ครับผม วันนี้เราจะมา เปิดสุ่มตู้ Entity ครับผมแต่เราจะไม่ได้มาสุ่มของหิน Entity ครับผมตอนนี้เราจะมาสุ่มของเคทเดนสันนะผมเป็นที่เราที่อยู่ใน ป่าแป๊บ <laughs> ที่อยู่ในความทรงจำของ Entity ครับผมแต่ไม่รู้ว่าอยู่ในความทรงจำของเธอหรือเปล่า โอเคผมก็ รางวัลหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของ skin เมก skin เคทเดนสันแล้วก็ skin เฟิงหมินนะครับผมแต่ใดๆคือน้องเฟิงหมินน่ารักมาก ไม่รู้ว่าหมดเป็นแสนนะครับผมเกมจะแก้ bug หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรผมแต่ว่าผมเติมไปแล้วก็รบกวนครับรบกวนนิดนึงฟัง feedback ของผมหน่อยครับผมเกมมัน lag มากครับผม <laughs> แล้วก็ bug อะช่วยแก้หน่อยนะ ก็ครับผมรอตอนนี้ผมก็จัดไปครับผม 1,000 บาทนะผม 1,000 บาทได้กี่เซลล์ออร่าผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคำนวณให้ฟังกันนะครับ ผมเติมแพ็ค729 บาทไปกับ179 บาทไปนะก็ตีเป็นประมาณ 1,000นะครับผมตีเป็นประมาณ 1,000นะครับเพราะว่ามันรวมภาษีมันมีภาษีด้วยไงผมก็เติมไปก็จะได้มาทั้งหมด 2,700 เซลล์ออร่าผมแต่วันเนี้ยเราจะมาเปิด 3,000 นะผม 3,000 เซลล์ออร่าผมจะเหลือเซลล์ออร่าไว้สัก 300 เซลล์ออร่านะครับนี่เราจะมาตามล่า skin ของ เคทเดนสันกันนะผมตัว main ของผมนะถ้าใครเคยดู stream ผมช่วง season ที่ 2นะผมจะเล่นแต่เคทเดนสันนะก็ ถ้าได้มาผมก็จะกลับมาเล่น Dead by ยาวๆจะกลับมาทำ Dead by ยาวๆแล้วถึงจะ lag ยังไงผมก็จะทนเล่น <laughs> เสียงแห่งความสิ้นหวังของผมเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้เสร็จใช่ไหมผมจะไปสุ่มตู้เนียคาสันต่อนะผมแต่เราจะมาสุ่มตู้นี้ก่อนนะ วันนี้ผมก็ไม่มีคาถาอะไรมาสุ่มนะผมไม่มีคาถาอะไรมาทำนะเหมือนตอนสุ่มเนียคาสันเที่ยวนั้นนะ โอเคผมก็การันตีครับผมการันตีอยู่ที่ 6,000 เซลล์ออร่าผมก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทครับผม1 skin ก็ 3,000 บาทถ้าคุณอยากได้ทั้งหมดถ้าคุณดวงซวยจัดก็โดนการันตีตัวละ 6,000 อ่ะตัวละ 6,000 เซลล์ออร่าก็ตกตัวละ 2,000 บาทอ่ะตัวละ 2,000 บาทก็เฉลี่ยไป3ตัวก็ 6,000 บาทนะถ้าเราจะดวงซวยขนาดนั้นนะท่านผู้ชมคิดว่าผมจะดวงซวยแบบนั้นไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมแต่ผมจะเปิดครั้งละ10นะครับผมเพราะว่า มันถูกนะครับผมมันถูกกว่าเปิดครั้งละหนึ่งนะครับโอเค มาครั้งแรกผมเคทเดนสันมา โปรดเลือก skin จัดมากด Meg แล้วกันเราจะกด Meg ไปนะครับเพื่อให้เบี่ยงเบนเป้าหมายไปนะครับว่า เราไม่เอานะเราไม่เอานะ Meg อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มา ลุย เปิด ไป มาแล้วผมท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว โอ้พี่เนี่ยออกไม่ได้ไม่ออกไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลย โอ้ นี่อะไรเนี่ย ไม่ออกครับผม900เซลล่า แพ็คแรกไปแล้ว900เซลไปแล้ว ท่านผู้ชม <laughs> หรือผมจะโดนหรือผมจะโดนการันตีวะเนี่ย หรือผมจะโดนการันตีแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของนี่กันนะ รางวัลมีอะไรบ้างครับผม list รางวัลก็จะมีแบบพวก skin เก่าๆอะไรพวกจะมีแบบพวก skin เก่าๆอะไรพวกนี้ผมตั้งแต่ The White ชุดเงินเลยอะตั้งแต่ The White ชุดเงินซีซั่นแรกเลยอะตอนที่เกมเปิดใหม่ๆนะมารอบที่2ลุย ออกมาดิวะออกมาดิวะ มาดิวะกูจะโดนการันตีไหมเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มา โอ้ย1,000 บาทกูหายไปกับตา1 2 3ก็มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้เกลือเค็มๆว่ะน้องๆเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้นี่เอามาทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอามาทำไมเนี่ย นี่ไง โดนไปทีนึงดิเกลือกระแทกปาก ไอ้สัสเอ้ยโอ้ย คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย1,000 บาทเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยโอเคผมเราก็เหลือแค่3 ครั้ง3 ครั้ง ไอเวนเน็ตเอีย ไอเอ้ย1,000 บาทกู โอเคมา ออกถูกวะทีละเม็ดแล้ววะ ทีละเม็ดแล้ววะ ปาดซ้ายเพื่อหวังผล มา โอ้ โห กูอยากควักลูกกระตาไปล้างกูอยากควักลูกกระตาออกไปล้าง ไอ้เอ้ย โอ้ไม่ออกเลยครับ ไปไป ออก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 มามามาเอาใจช่วยผมเอาใจช่วยผม เออ มาดิมาดิ มาดิ โอ้ คุยคุย คุย ไอ้เอ้ย อีกทีหนึ่ง ลุย ลุย โอ้ เฮ้ย โว้ย โอ้เหลือ300เซลล์ล่าไม่รู้เหลือไว้ทำไมวะใส่ให้หมดครับผมใส่หมดใส่หมดใส่หมด ใส่หมด ออกมาดิ 3,000 เซลล์ออกไหม โอ้ skin เดิมไอ้เหี้ยคุย คุย ไอ้เหี้ยเหลือ200เซลล์มาถึงจะออกให้สักทีนึงเหรอวะเอาจริงๆเกมที่เรารักนะครับ นี่คือเกมที่เรารักนะ โอ้ โห เหลือ100เซลล์ ปาดซ้ายออกมาออกมาออกมา ว้าวคุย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  3,300 เซลล์ ออกโอนี่เงินตัวเดียว โอ้ ออกโอนี่เงินตัวเดียว อะไรวะเนี่ยไอ้เยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ามันผ่านแล้วมันก็ผ่านไปนะครับ มาเราสุ่มฟรีไอ้นี่ซื้อก่อน10 ครั้งนะครับ หมดตัวกู หมดตัว ผมค้างคาใจวะ เฮ้ย ไม่ออกเลยนะขนาดตู้เนี่ยนะอันนี้ฟรีนะ10 อัน ออกไหม ไม่ออก <laughs> อะไรมันจะได้ยากได้เย็นขนาดนี้วะ เฮ้ย นี่เกลือกระแทกปากของจริง มาดิ กี่เม็ดแล้ววะ ไม่ออก เฮ้ย มึงกวนตีนกูแล้ว มึงกวนตีนกูแล้ว ความดันจะขึ้นวะครับท่านผู้ชม ความดันผมจะขึ้นวะ ไม่ออก นี่มึงจะไม่มากันเลยใช่ไหม1 ใน 4คนเนี่ยฮะ ฮะ นี่ไงเราไปพูดไงว่ามันออกง่ายไงทีนี้แม่งไม่ออกเลย เฮ้ยโอ้ได้กระต่ายเงินก็ยังโอเค โอเคผมก็ไม่เป็นไร ผมจะเอาเนี่ย เฮ้ยกูอย่าบอกนะกูเติมอีกกูโดนการันตีไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย หินผมจะหมดแล้วนะ หินผมจะหมดแล้วนะ เออให้มันได้อย่างงี้เนี่ยทอง โอ้ รางวัลปลอบใจ โอ้ยไม่ออกเลย 3,000 เซลล์ไม่ออก 3,300 เซลล์ไม่ออกข้องใจว่ะเหี้ย โอ้ กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม มาตอนนี้เราก็เพิ่มงบประมาณไปอีกแล้วนะผมอีก350 บาทนะผมเดี๋ยวเราจะมาตามล่า เคสเดนสันของเรากันนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ครับผมไม่900ออกมาออกมา ออกมาคนอื่นเขาแค่ 3,000 เซลล์เขาก็ได้แล้วนี่กูล่อไป 4,000 เซลล์แล้ว ปาด ออกมา โอ้ เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมจะโดนการันตีทุกเม็ดไม่ได้เลยนะเว้ย โอ้ดูดิ ไอ้ผมไม่เคยเติมเดดบายหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะก็รวมๆไปแล้วก็ประมาณตีไปประมาณ 1,400 แล้วกันนะ ตีไปประมาณ 1,400 ไอ้เหี้ย หมดตัว เรียบร้อยกูเผาตังไปแล้ว กูเผาตังไปแล้วเน็ตอีท บริหารเกมให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยผมที่รับชมจนจบนะก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรวะเศร้า หมดไปเป็นแสนแถมไม่ได้จับ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรผมก็เดี๋ยวผมว่าผมต้องตามล่าให้ได้แน่นอนผมเติมบ้าแน่นอน ทำงานมาหาเงินหมดเงินกับไอ้เกมเหี้ยนี่เกมเหี้ยนี่ไม่แก้บั๊กแก้ด้วยนะเดี๋ยวมาเติมอีกโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับถ้าพูดคำจาใดผมไม่สุภาพผมต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ